การเลือกตั้งที่ผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม และได้เห็นการเดินหน้าเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลของพรรคการเมือง 8 พรรค อีกด้านหนึ่งก็เริ่มได้เห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนบางกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ตั้งคำถามว่าการเลือกตั้งจะถูกแทรกแซงโดยเฉพาะจากสหรัฐหรือไม่ และได้ไปยื่นหนังสือที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย พร้อมๆกับตั้งคำถามถึงบทบาทของสหรัฐต่อการเมืองไทยด้วยค่ะ ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือชื่อย่อว่าสปปส.รวมตัวกันที่บริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อยื่นหนังสือถึงรัฐบาลสหรัฐให้ยุติการแทรกแซงการเมืองของไทย ประธานของกลุ่มยืนปราศัยและส่งสารไปถึงสหรัฐ
ประเทศไทยต้อง สิทธิของคนไทย ไม่ใช่คนที่มันอยู่ ต่างด้าวเท้าต่างเมือง แล้วมาวุ่นวายกิจการกับประเทศไทยเรา
จากนั้นเอกอัครราชทูตสหรัฐโรเบิร์ต เอฟ โกเดกออกไปรับจดหมายด้วยตัวเอง ขอบคุณคนที่ไปยื่นหนังสือและย้ำว่าสหรัฐเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย วันนี้ดิฉันได้สอบถามไปยังสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในไทยนะคะ ถึงท่าทีของเอกอัครราชทูตสหรัฐโรเบิร์ต เอฟ โกเดก โฆษกระบุว่าเป็นความตั้งใจของเอกอัครราชทูตที่จะพบกับคนไทยทุกกลุ่มถึงแม้จะเป็นกลุ่มคนที่เห็นต่างจากนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐ ดิฉันสอบถามเพิ่มด้วยนะคะว่าคิดอย่างไรที่สหรัฐมักจะถูกตั้งคำถามเรื่องพยายามแทรกแซงการเมืองไทย ฟังคำตอบของโฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยค่ะ
Ambassador Godec thanked them for coming and reiterated that the U.S. respects the institution of the Thai monarchy and understands the great esteem in which Thais hold the royal family. He also emphasized that the U.S. doesn't have a preferred outcome in the election and doesn't support a specific party or candidate. The United States looks forward to working with the government that emerges from Thailand's democratic process. The Thai people alone should choose who governs them. I don't want to speculate about the motives of other people. I do want to be clear that the United States did not interfere in the Thai election. Those pernicious conspiracy theories do a real disservice to the tens of millions of Thais who participated in their own country's democratic process. I also think all Thais saw their countrymen, their countrywomen enthusiastically cast their votes, choosing from a wide range of political parties and candidates who ran vibrant campaigns that addressed the needs of their constituents. I think these conspiracy theories about alleged foreign interference in Thailand's election also do a real disservice to the Royal Thai Government's Election Commission, which administered an overall smooth and peaceful election on May 14.
ในยุคของอดีตเอกอัครราชทูตกลินทีเดวีสก็มีคนรวมตัวเพื่อร้องเรียนว่าไม่เคารพสถาบันนะคะ ครั้งนี้กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสปปส.ระบุว่าต้องการแสดงเจตนารมณ์ว่าไม่พอใจนโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลถึงแม้จะได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้ง 14 ล้านเสียง เรื่องที่กังวลของกลุ่มประชาชนที่ไปรวมตัวกันก็คือสหรัฐอาจจะเกี่ยวข้องกับการแตะต้องสถาบัน การแก้ไขมาตรา 112 การยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และสหรัฐอาจจะเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี้ก็มีกระแสข่าวด้วยนะคะว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลก็จะเปิดทางให้สหรัฐตั้งฐานทัพในไทย โฆษกพรรคก้าวไกลระบุค่ะว่าเป็นข่าวลวง
เราอย่าไปเอาไอ้เรื่องการที่ คนบางคนนะครับ ที่เขามีความสัมพันธ์อาจจะทางการทูตนะครับ ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราสนิทกับพรรคเราสนิทกับประเทศนี้แล้วเดี๋ยวประเทศนี้เขาจะมาตั้งฐานทัพผมว่า มันคนละเรื่องเลยนะครับมิเช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปประเทศเราไปสัมพันธ์กับจีนเราจะให้จีนมาตั้งฐานทัพด้วยเหรอเราไปสัมพันธ์กับอังกฤษเราจะให้อังกฤษมาตั้งฐานทัพด้วยเหรอผมว่าไม่ใช่คนละเรื่องเลยนะครับ
ทางโฆษกพรรคก้าวไกลยืนยันว่าพูดคุยกับหลายประเทศและในฐานะพรรคการเมืองก็ต้องทำหน้าที่เพื่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยและจะต้องทำให้ไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นในเวทีต่างประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในงานแถลงข่าว MOU ของ 8 พรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวบนเวทีถึงทีมที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศของพรรคนะคะโดยระบุถึงคุณฟูอาดี้พิสุวรรณนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองการปกครอง ฟูดี้เป็นลูกชายคนโตของดร.สุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับรายการทันโลกไปนะคะเรื่องของการวางสมดุลของไทยโดยเฉพาะระหว่างสหรัฐและจีนที่ไทยก็จะต้องกลับมาเป็นกลาง
ก็คือการสร้างความสมดุลสร้างสมดุลก็หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆชาติจะมองว่าเราพอเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบเนี่ยทำให้ช้อยส์ในการที่เราจะคุยกับประเทศมหาอำนาจอะไรเนี่ยมันจะเอียงไปทางเมืองจีนสักนิดนึงเราก็พยายามปรับให้มาตรงกลางมากขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้ต้องอย่าลืมว่า เครื่องมือทางการทูตของเราเครื่องมือทางการต่างประเทศของเราเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันหมายถึงว่าเรามี option ให้เล่นหลายๆอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติจะเปรียบเหมือน กล่อง อุปกรณ์ศิลปะเมื่อก่อนเราจะมีแค่ดินสอสีเขียวตอนนี้เราจะมีหลายๆสีมากขึ้นมีสีแดงสีส้มสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรต่างๆเพื่อที่เราจะเลือกใช้มันได้อย่างถูกต้อง แตกต่างกันไปแต่ละสถานการณ์ครับอันนั้นก็คือ rebalance
การเคลื่อนไหวของกลุ่มสปปส.อาจจะมองได้อีกครั้งนะคะที่ ทฤษฎีสมคบคิดว่าสหรัฐแทรกแซงประชาธิปไตยของไทยและไทยถูกแทรกแซงโดยสหรัฐและหน่วยข่าวกรอง CIA กำลังถูกจุดเป็นกระแสอีกครั้งค่ะท่ามกลางการรอความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไทยหลังจากการเลือกตั้งค่ะ